แมท ภีรนีย์ออดอ้อนแฟนคลับ หลังเข้ามาบอกคิดถึงงานละคร ต้องบอกเลยค่ะว่าผ่านมานานกว่า สี่ ปีแล้วสำหรับความรักของสงกรานต์ เตชะณรงค์และนางเอกสาวแมท ภีรนีย์ คงไทย ที่ได้คบหาดูใจกันมาในฐานะแฟนอย่างเปิดตัวอย่างเป็นทางการ และต้องบอกเลยค่ะว่าหลายๆคนก็ทำใจยอมรับไม่ได้ จนเกิดการเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ในทางเสียหายหายจนกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตต้องขึ้นโรงขึ้นศาล ซึ่งปัจจุบันเรื่องราวผ่านมาเกือบ สี่ ปีแล้ว แต่ก็ยังมีคนทั้งชอบและไม่ชอบ แต่ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าทางด้านสงกรานต์และแมท ภีรนีย์นั้น จับมือฝ่าฟันอุปสรรคกันมาได้ ถึงแม้จะไม่ได้เรียบง่าย แต่ก็เป็นการยืนยันว่าทั้งสองนั้นรักกันด้วยใจจริง ขณะที่ทางด้านสงกรานต์และแมท ภีรนีย์นั้น ก็ได้เริ่มเปิดตัวกันมากขึ้น หลังสังคมเริ่มให้การยอมรับทั้งคู่อีกด้วย โดยล่าสุดทางด้านแมท ภีรนีย์ได้ออกมาโพสต์รูปภาพพร้อมแคปชั่น เซตนี้รูปยังไม่หมด ช่วงนี้คลุกอยู่กับการทำร้านไอติม ไม่ได้เห็นเดือนเห็นตะวันแย้ว คิดแคปชั่น feel feel ไม่ทันด้วย สวยมากคิดถึงละครมากเลยค่ะ โดยทางด้านแมท ภีรนีย์อ้อนแฟนคลับกลับว่า แต่มีคนดูไหมนะ โดยมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์มากมาย อาทิ สวยมาก สวยจังน้องสาว สวยค่ะ ทำไมต้องสวยขนาดนี้ รอกินติมอยู่เนี่ย รอดูละครน้องแมทค่ะ เป็นต้น ขอขอบคุณที่มาข่าวจากไทยนิวออนไลน์ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Daragossip ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ